อ่ะสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่องฟีฟ่าแคทแท็บโอเคเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่สวนทุเรียนเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนตัวอะไร ทุกคนคิดว่าตัวอะไร เนี่ยตัวอะไร เนี่ยตัวอะไรอะทุกคนตัวอะไร ตัวอะไร เนี่ยทุกคนคิดว่าตัวอะไร ทุกคนบอกมาหรอครับ ทุกคนคิดว่าตัวอะไร แล้วเนี่ยอีกอะเนี่ยตัวอะไร เนี่ยตัวอะไร เนี่ยตัวอะไรอะทุกคนบอกมาหน่อย เนี่ยตัวอะไร เนี่ยตัวอะไร เนี่ยตัวอะไรคะทุกคน ตัวอะไร ทุกคนแล้วนี่ตัวอะไร ทุกคนแล้วนี่ตัวอะไรครับ ทุกคน
หนังสือมันเปียก
ทุกคนแล้วนี่ตัวอะไร
หนังสือมันเปียก
ทุกคนแล้วนี่ตัวอะไร เนี่ยทุกคนเนี่ยตัวอะไร
ก็ตีหนังสือ
เนี่ยนะเนี่ยตัวอะไรเนี่ยขยับอยู่เนี่ยเนี่ยทุกคนเนี่ย เนี่ยขยับอยู่เนี่ยตัวอะไร เนี่ยตัวอะไร มองหน้าอยู่เนี่ยตัวอะไร ตัวอะไรครับทุกคนตัวอะไร เนี่ยมองหน้าพวกเราอยู่เนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นไหมมองหน้าพวกเราอยู่เนี่ยตัวอะไรอะฮะตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร ตัวอะไร ไปทางอื่นแล้วนี่ตัวอะไรอะทุกคนเนี่ยตัวอะไร เนี่ยทุกคนเนี่ยตัวอะไร ทุกคนคิดว่าตัวอะไร ทุกคนคิดว่าตัวอะไร เนี่ยตัวอะไร อันนี้พ่อเรานะครับ พ่อเราอันนั้นแม่เรา แม่ผม
มีทุเรียนมาปลูกดีไหม
ทุกคนแล้วนี่ตัวอะไรอ่ะหมาเหรอทุกคน ตัวนี้หมาเหรอทุกคน
ไว้
หมาตัวน้อยหมาตัวน้อยน่ารักมากเลยหมาตัวน้อยหมาตัวน้อยน่ารักมากเลย
ป้าเป็ดเป็นหมานี่
ไปทุกคนไป นี่น้องคางคก น้องคางคกครับ
ก็ต้องใส่ย่างอยู่ดิ นี่ถ้าเกิดเราใช้บาดาลเราก็ใช้น้ำเย็นเหมือนเดิม
ค่ะ
รู้แต่ว่าเราจะบาดาลน่ะมันต้องต่อ
เดี๋ยว ฮะอะไรอะไรมีอะไรอ่ะแล้วก็มีอะไร เฮ้ยอย่านะนะนะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะอย่านะ อันนี้ผมไม่ได้ส่องไอ้คนเสื้อเทาเมื่อกี้นะครับ ผมไม่ได้ส่องไอ้คนเสื้อเทาคนเสื้อเทาคนนั้นมาครับ ผมไม่ได้ส่อง ผมไม่มีทางส่องให้ดูหรอก
ไอ้โหมดสองอันเนี้ย
แล้วปะ
นอนอยู่
ผมส่องให้ดูเลย นี่ครับ นี่ครับ
น้ำ
คุณเสื้อเทา ตะเคลน ละลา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  โอ้โหทุกคน ผมล้ม ผมล้มเลย ทุกคนผมล้ม อุ้ยโคตรเจ็บอะ เฮ้ย ย้อนกลับไปตอนเดิมอ่ะ คน คนผมล้ม ว่ามันเป็นอะไรสีขาวเนี่ยพอตอนหนูถ่ายคลิปเนี่ยพ่อ
ก็จะรู้ได้ไงลูก